สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องราง ดาร์กกระต่ายฟองสบู่นะความสามารถของจี้นี้นะครับเมื่อก่อสร้าง3หลังเนี่ยก็จะมีโอกาส 50 เปอร์ย้ายไปจุดยืนนะครับทำให้แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์นะเมื่อฉันนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส 90 เปอร์ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง 4 ช่องมาตกแล้วก็มีโอกาส 75 เปอร์ขังฟองสบู่นะที่นี้นะครับมีแปลนก่อสร้างมีดูดหน้าหลัง 4 ช่องแล้วก็มีโอกาสขังฟองสบู่นะผมเนี่ยจะเอาไปเล่นกับตำนานแบล็คฮอรัสนะครับมีหลายคนสงสัยกันเฮ้ยพี่ถ้าเกิดเรา เอาแบล็คฮอรัสเนี่ยไปเล่นกับจี้ที่มีดูดเนี่ย มันจะทับกันไหม มันก็น่าสงสัยนะ แต่ในความคิดของผมนะครับผมคิดว่ามันน่าจะทับกันนะ แต่ต้องลองเอาไปเล่นนะครับคือผมจัดเซตมาเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยนะ เดี๋ยวจะเอาไปเล่นให้ดูพร้อมกันทุกคนเลยนะครับ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะ กระต่ายฟองสบู่นะออฟตัดการ์ดนะครับผม หมวกโล่ซุปเปอร์ที่นี้นะครับเป็นหมวก คุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้2ครั้งมีชาร์จโล่ทองส่วนออฟเนี่ยเป็นออฟกันขังคุกนะครับผม จีที่3นะก่อลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศนะที่นี้นะครับมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็วาร์ปมีเนเทศใช้ได้2ครั้งออฟเนี่ยเป็นออฟป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย50 เปอร์นะครับ และก็ จี้ที่4นะไม้กุหลาบต้องสาบที่นี้เนี่ยมีเชิญมีเอฟเฟกต์กุหลาบแล้วก็มีการวิกใช้ได้1ครั้งส่วนออฟเนี่ยเป็นออฟตกเมืองแล้วได้เงินคืนนะครับไป เราไปดูกันว่า ขว้างหอกกับ ดูด หน้าหลัง4ช่องมันทับกันไหม แล้วมันเล่นได้หรือเปล่าเซตที่ผมจัดมาเนี่ย มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
เทพีไนกี้นะ เทพีไนกี้ มี ป้องกันขโมยมาเบิ้ลมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็วาร์ป
ยินดีต้อนรับสู่
มีบัตรเชิญหลุมดำโอ้โหยังตึงเลย
การได้มาสำเร็จ
ตึงเลยจ้าคือเซตที่ผมเล่นเนี่ย ไม่มีนี่นะไม่มีสลับหลุมดำนะ
Double 10
เก็บดาบนะครับเก็บดาบ
การได้มาสำเร็จ
วางอ๋อไม่ใช่ ปาดาบปาดาบ <laughs> ไม่ใช่ควางหอกนะ ไงเอ้ย ยังไงเอ้ยเบิร์น2ไปนะ
2
ผมว่าเขาน่าจะชิงวิกนะอ๋อเนเทศนะ เนเทศหมดแล้วถ้าไม่มีสลับหลุมดำอ่ะแป๊บเดียวนะครับ เนเทศ2ครั้งก็ หมดแล้ว ใช่ไหม เอาหลุมดำไปวางก่อนล้าง แล้วก็วาร์ปรัวๆนะ มา
การได้มาสำเร็จ
ปั๊บ วางหอก
เสี่ยงดวง
ไต้ฝุ่น เมื่อกี้เหมือนจะไม่ดูดเนาะ เหมือนจะไม่ดูดนะครับเหมือนจะไม่ดูดนะ
6
ไปแดงฉัน ปั๊บอ้าวไม่ดูดทุกคน
เสี่ยง
สองครั้งนะ สองครั้งนั้นจ้ะ เอาไงดี ไปลงหลุมดำ อ่ะเดี๋ยวเราไปลงหลุมดำแล้วกัน แล้วก็จะไปทำให้เป็นกลาง ไปไหม ไปฟ้าบ จ่ายเงิน
การป้องกัน
เอ้า <coughs> โอ้ไม่เป็นกลางเฉย
ใช้การป้องกัน
ใช้การ์ด
ไม่นะแล้ว 2
เป็นแดนของฉัน วางหอกทำลายมาเบิ้ลนะ
เสี่ยงดวง
เก็บการ์ด
ใช้ที่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวนะทุกคนไม่ดูดอ่ะ เดี๋ยวชัดเจนเลยนะ3 ครั้งติดแล้วใช่ไหม
11
4 ครั้งไปเลยไหม ปั๊บควางหอกนะครับ
เสี่ยงดวง
สรุป ทับกันนะ ถ้าเกิดเราเอาจี้ที่มีดูดอะ
การได้มา
ไปเล่นกับเนี่ย ไปเล่นกับการ์ดที่มีขว้างหอกอะ มันจะขว้างหอกก่อน ปั๊บกลางคุก ไงเพื่อน ดำวาง ไม่ปาดาบนะ ผมว่าเขาน่าจะจบวิกอะ วาบ
เสี่ยงดวงตาย
ไต้ฝุ่น ไม่เดินหน้าถอยหลังด้วยนะ เยี่ยมจุง
2ตาฉันแล้ว
เดินหน้าถอยหลัง เราจะเอายังไงดีนะ เบิร์นไปก่อนเบิร์นไปก่อน ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย วางหอก
เสี่ยงดวง
เก็บการ์ด
ตาฉันแล้ว
ก็ต้องวางเมืองในลายเนี่ยเพื่อจะโจมตีเขาอะ เอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยวางเมือง วางหอก
เสี่ยงดวง
พายุ
เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
ปั๊บ หมวกเขายังอยู่เท่าเดิมอยู่เลยเนี่ย
ชิโย การได้มา
ป่าดาบ
2
ไงจ๊ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
การได้มาสำเร็จ
เขาน่าจะเน้นขังคุกนะ เขาก็ไม่กล้าปาดาบนะกลัวกันวิกออกนะครับ เขาน่าจะขังคุกก่อนแล้วค่อยจบวิกนะ
Double 2
ตังไม่พอเชิญนะ
ไม่มาสำเร็จ
ยังไง
6
ถอย6ไป
ตาฉันแล้ว
ไปข้างหน้า
การไม่มาสำเร็จ
ปั๊บ วางหอก แปนว่าไงแปนไม่ติดนะ
Double 2
ยังไม่ว้าประกัน ปั๊บวางหอก
การไม่มาสำเร็จ
เกิดอะไรขึ้นดูด <laughs> เดี๋ยว อะเกิดอะไรขึ้นพายุทราย เดี๋ยวนะ3ใช่ไหม ถอย3ได้ มีอะไรขโมยลูกกวาด
ขโมยสำเร็จ เสร็จ
ไปแดงฉัน เชิญ
ขโมยสำเร็จ
ปั๊บ ติดกุหลาบนะ
เจ๋งอะ ชิโย
ไม่ตัดการ์ดนะ
การไม่มาสำเร็จ
บาดาบ หลังกุหลาบไปแล้ว ขังคุกนะ <laughs> เสียโล่ทองเลยเรา
2
ยังไง ปั๊บ เชิญนะแต่ว่าตังค์เขาไม่พอเชิญ ขังคุกเขาไม่ออกเนาะ
12ขโมยสำเร็จ
ขโมยลูกกวาดเตะเราไปทีนึง
11
ถอยเป็ด
ขโมยสำเร็จ
สบายสบาย ตอนเนี้ย หมวกก็เหลืออยู่1ครั้งนะ
เสี่ยงดวงตาย
ไต้ฝุ่น ไถ
การไม่มาสำเร็จ
ปั๊บ ดูดอ้าวไม่คว้างหอกนะ ถ้าเกิดไม่คว้างหอกอ่ะ ถ้าเกิดไม่คว้างหอก มันจะดูด เราจะทำไงดีเนี่ย ตายตายตาย <coughs> เราจะทำอย่างไรดี เดี๋ยวกันนะ วับ คว้างหอก
เสี่ยงดวง
เคลื่อนย้ายทันที อัดดูดเข้าไป
ตาฉันแล้ว
ซื้อไหมซื้อเอาเท่งั้นแหละ
2
ไม่วาบ ถ้าเกิดเรา ไปแดงของฉัน คว้างหอกทำลายมาเบิ้ลนะ
เสี่ยงดวง
ปัดเลือกเคลื่อนที่ เดี๋ยวนะถ้าเกิดเรา ไปดีไหม ไม่ไปแล้วกันเนาะ
ฉันแล้ว
6ได้ไหม เอาเบิ้ลเฉย
6
ปั๊บ จ่ายเงินทำให้เป็นกลางนะ
ชิโย
ปาดาบปาดาบ
12
ต่อ12ไปนะ วาบ คือเขาหลบตรงเนี้ยรอดเลยนะ เอ้าเชิญไปที่นึงติดหมวก ออกการขังคุกนะเมื่อกี้การขังคุก แล้วก็ การบังคับย้ายด้วย ฝาดาบ เขาทอยผ่านผมน่าจะเตะแล้วมั้งรอบนี้
12
แล้วเตะเลยโอ้โห
ขโมย
หมวกหมดแล้วด้วย <laughs> ไง
7
ถอย7ไปนะ เชิญ หลุมดำช็อตนะ
สำเร็จ
กลับเมือง จบวิกเลยนะ
การได้มาสำเร็จ
เรียบร้อยอ่ะ
เดียว
เห็นชัดเจนแล้วนะว่าที่ดูด ไม่ว่าจะดูดหน้าหลัง4ช่องดูดทั้งหมดภายในแถว ไม่เหมาะกับ สาย ขว้างหอกนะเนี่ยชัดเจนเนาะ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะยาวแหละแค่เกมเดียวอ่ะนะไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ ขอตัวไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย